ก็กราบสวัสดี FC รถอีแตนมือสองทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยครับกับช่องช.ป็อกบุรีรัมย์นะครับ วันนี้พามาชมโครงอีแตนต่อใหม่ ราคาถูกๆครับผม ช่วงล่างเป็นของนิสสันนะครับ โครงตัวนี้ เปิดราคาไว้ที่ 99,000 บาทนะครับ เป็นโครงขึ้นใหม่ทั้งคันเลยเหล็กใหม่หมดเลยทำสีใหม่ ตอนนี้กำลังแกะลายครับ แล้วก็แกะลายเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเก็บรายละเอียดนี้หน่อยแล้วก็ จะเคลือบแลกเกอร์ครับ ตัวนี้ยังไม่เคลือบนะครับเพิ่งแกะลายเสร็จ ก็เดี๋ยวแกะแล้ว เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเคลือบแลกเกอร์ครับ เพื่อให้มันเงา แล้วก็ให้มัน เนียนตาแล้วก็มันจะล้างง่ายขึ้นครับ เพราะว่าถ้าไม่เคลือบแลกเกอร์สีมันจะซีดเร็วแล้วก็ค่อนข้างจะล้างยากครับ ก็เลยต้องเคลือบแลกเกอร์ครับ กระบะเปิดข้าง3ทิศทางนะครับ เปิดได้หมดนะครับ นี่ครับ ที่นั่งกว้างขวางดีครับ นี่เป็นที่เก็บของครับ นู่นก็อีกฝั่งหนึ่งครับ5เกียร์เดินหน้านะครับผม นี่ครับนี่ก็ที่เก็บของครับนี่ก็ที่เก็บของครับ เยอะแยะเลยครับที่เก็บของ <laughs> ตัวนี้เฉพาะโครงนะครับผมเครื่องนี่คือเราเอาขึ้น test ให้เฉยๆครับ test เกียร์ test เบรก test อะไรเฉยๆครับ น็อตกระทะ6ตัวนะครับแล้วก็คัสซีดามบนดามล่างเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ดามบนซับล่างครับเรียบร้อยครับ เป็นเหล็กทั้งคันนะครับ คัสซีเทียมราง3นิ้วครับแล้วก็ ขวางด้วยเหล็กกล่อง หน้า2นิ้วครับ2x1 แหนบก็พอได้อยู่นะครับ 2-3 ตันพอได้อยู่ครับแล้วเพราะว่าเราใส่ยาง รองเพลาให้แล้วครับ นี่ครับ ข้างในกระบะกัน ก็เดี๋ยวเคลือบแลกเกอร์เสร็จทำอะไรเสร็จเดี๋ยว เราชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ช่างกำลังแกะลายครับ แกะให้ดูสักนิดนึงก็ได้ครับ มันก็ กลัวจะได้ลายอย่างนี้มันก็ ยากอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> นี่ครับ โอ้กล้องมัวเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับผม